เนื้อแซลมอนยังนุ่มชุ่มฉ่ำอยู่นะครับ สุกกำลังพอดีเลย ใช้ได้เลยนะครับ กุ้ง เนื้อยังเด้งๆอยู่เลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับเชฟอาร์ตสุภมงคลสุภวิพัฒน์ วันนี้เป็นเมนูเอาใจคนรักแซลมอนเป็นพิเศษนะครับ ด้วยเมนู grilled แซลมอนเทริยากินะครับ และหม้อทอด Philips Smart Air Fryer ที่ใครๆก็สามารถเป็นฮีโร่ได้ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะมีผักนะครับ จะมีเบบี้แครอทที่จะเอาไว้ทานกับตัวแซลมอนเทริยากิย่างนะครับ ถ้าเกิดไม่มีที่ปอกเปลือกนะครับ เราสามารถใช้ตัว ฟองน้ำหรือสกอตไบรท์สะอาดๆนะครับ ขัดเขาได้นะครับ เพราะว่าผิวเขาค่อนข้างอ่อนนะครับนี่ก็เป็นซูกินี่นะครับ เทคนิคที่เราควรจะต้องรู้นะครับ ตอนนี้เวลาเราอบซูกินี่เนี่ยผักอันนี้จะเนื้อนิ่มนะครับ ถ้าเกิดเราหั่นบางเกินไปเนี่ยผักอันนี้จะสุกก่อนตัวเบบี้แครอทเพราะว่าเบบี้แครอทนี่เป็นผักที่เนื้อแข็งนะครับ เราควรจะหั่นชิ้นให้ใหญ่หน่อยนะครับ ตัวหน่อไม้ฝรั่งนะครับ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้มีรสชาติที่ดีขึ้นนะครับ โดยการที่ผมจะเอาเบคอนลมควันนะครับ แล้วก็เราเลือกหน่อไม้ฝรั่งสัก 3-4 ต้นนะครับ หั่นความยาวพอประมาณนะครับ แล้วก็เราพันนะครับ จะยิ่งเบคอนนะครับเข้าเครื่อง Air Fryer ออกมาแล้วเนี่ยเขาจะรีดน้ำมันออก แล้วก็เหลือตัวเนื้อสัมผัสของเขาที่อร่อยมากนะครับ กัดเข้าไปมันจะไม่มีน้ำมัน และรสชาติเขาจะค่อนข้างเข้มข้น บรอกโคลีนี่เราก็เลือกหั่นเป็นช่อๆออกมานะครับ เรียบร้อยนะครับในส่วนของผัก นี่ครับ ต่อไป จะเป็นส่วนของโปรตีนนะครับ ก็จะมีกุ้งนะครับ แล้วก็แซลมอน กุ้งนะครับผมแล้วก็แกะเปลือกก่อน กุ้งก็ประมาณสัก4ตัวนะครับโอเค เดี๋ยวกุ้งนะครับเรามาผ่าหลังนิดนึงนะครับ ดึงเส้นดำเขาออก แซลมอนนะครับ ผมจะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะครับ ส่วนซอสเทริยากิเนี่ยผมจะทาตอนสุดท้าย กุ้งเมื่อสักครู่นะครับ ผมจะ seasoning กุ้งนะครับ ด้วย smoked paprika นะครับ ผงกระเทียม พริกไทยดำบด แล้วก็เกลือนะครับ แล้วก็คลุกกับน้ำมันเล็กน้อย โอเค เสร็จแล้วเราพักไว้ก่อนนะครับ ผักผมจะ ใส่น้ำมันนะครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำ และอบมาจะได้ไม่แห้งเกินไปนะครับ แล้วก็ผิวของผักจะได้เงา พริกไทยนะครับ เกลือ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะนำทุกอย่างเข้าหม้อ Air Fryer นะครับ หลังจากเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเอามาเรียงเพื่อที่จะเตรียมเอาเข้าหม้อทอดนะครับ วางกระจายกระจายกันนะครับ อย่าให้เขาทับกันมาก เพื่อให้ ความร้อนเนี่ยได้ผ่านทั่วถึงนะครับ กระจายทั่วถึง อันนี้นะครับ เดี๋ยวน้ำมันของเบคอนเนี่ยมันก็จะกระจายลงไปอยู่กับตามผักนะครับ มันจะทำให้เพิ่มกลิ่นและรสชาติ ดีขึ้นนะฮะ ผมยังไม่ทาซอสเทริยากินะครับ เดี๋ยวผมจะอบไปครึ่งทางให้สุกพอประมาณแล้วผมจะค่อยเอาซอสเทริยากิทาบน เนื้อปลาแซลมอนนะครับ โอเคครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะใส่เข้าหม้อทอดนะครับ ผมจะมีเนยนะครับ จะวางไปบนผักนะครับ แล้วก็ปลาเพื่อให้ตอนที่ทอดเนี่ย ความชุ่มชื้นของเนยเนี่ยมันผสมอยู่ในเนื้อโปรตีนแล้วก็ผักนะครับผม grill แซลมอนเทริยากินะครับ ผมใช้อุณหภูมิที่ 200 องศานะครับ 8 นาทีนะครับ อันนี้เองง่ายๆ ทำไมผมถึงบอกว่าง่าย เพราะปกตินะครับ เวลาเราทำอาหารเราต้องคอยดูตลอดเวลาว่าอาหารสุกแล้วหรือยัง และยิ่งเป็นเมนูนี้นะครับ เป็น grill แซลมอน เวลาเราย่างบนกระทะเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่รู้วิธีการควบคุมอุณหภูมินะครับ เนื้อปลาแซลมอนที่หน้าบนกระทะเนี่ยมันจะสุกเกินไป แล้วยิ่งเป็นเนื้อปลาแซลมอนเนี่ยเวลาสุกเกินไปปุ๊บเนื้อมันจะแข็งนะครับ ซอสเทริยากิมันหวาน มันจะทำให้มันไหม้เร็วขึ้น แต่ด้วยเทคโนโลยีของ Rapid Air Technology ของ Philips Smart Air Fryer ช่วยให้ความร้อนกระจายทั่วถึง ทำให้อาหารสุกทั่วกันทั้งหมด ไม่ต้องคอยกลับอาหารระหว่างทำ ปล่อยไว้เลยไปทำอะไรอย่างอื่นก็ได้ แถมยังสุกเร็วทันใจ เป็นเทคโนโลยีที่มีเฉพาะของหม้อทอด Philips เท่านั้นเลยครับ และด้วยเทคโนโลยี Fat Removal Technology ที่ช่วยรีดน้ำมันในการทำอาหาร นี่เลยครับ น้ำมันทั้งหมดที่เราไม่ต้องรับประทานเข้าไป อาหารก็คงความอร่อยไม่ต่างกัน โอเคครับ เราอบมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำซอส เทริยากินะครับ มาทาบน ปลาแซลมอนนะครับ โอเค เสร็จแล้ว เราก็อบต่อ และนี่ก็เป็นหน้าตาของ grill แซลมอนเทริยากินะครับ น่าทานใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าการทำอาหารก็เป็นเรื่องง่ายๆ แค่มีหม้อ Philips Smart Air Fryer โอเคครับ ถึงเวลาชิมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแซลมอนเป็นยังไง เนื้อแซลมอนมันยังนุ่มชุ่มฉ่ำอยู่นะครับ ไม่ได้แห้งกระด้าง ตอนแรกยังคิดว่าจะสุกเกินไปแต่ผมว่านี่สุกกำลังพอดีเลย ใช้ได้เลยนะครับ กุ้ง เนื้อยังเด้งๆอยู่เลย แล้วก็มันไม่ได้แห้ง ผักยังมีความครันชี่อยู่นะครับ ไม่ได้นุ่ม เละนะครับ ต้องขอขอบคุณทาง Philips นะครับ ที่ชวนมาทำอะไรใหม่ๆ และสนุกมากเลย แค่มีหม้อทอดตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็สามารถ create เมนูอะไรใหม่ๆ ได้เยอะมากเลย และที่สำคัญดีต่อสุขภาพด้วย เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากทำเมนูเด็ดๆ ต้องตัวนี้เลยครับ Philips Smart Air Fryer Philips Smart Air Fryer เท่านั้นที่ทำให้คุณเป็นฮีโร่ได้ทุกมื้อ ขอให้ทุกคนนะครับ สนุกกับการทำอาหารนะครับ วันนี้ผมเชฟอาร์ตขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ